วัสดีเพื่อนๆชาว Top Eleven นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ตลาดประมูลของ Top Eleven นะครับ อันนี้เรายังไม่มีสมาพันธ์เลยนะ เราเข้ามาตลาดทำอะไรมา add เพื่อนไว้ก่อนนะครับ add เพื่อน ก็ add มั่วๆไปก่อน add ในตลาดเนี่ย add แล้วได้อะไร อ่าเดี๋ยวผมจะบอก มันก็จะมีทำ quest ติดกระชอบมงกระชับมิตร มีเพื่อนมาเชียร์ เราไปเชียร์เพื่อน quest พวกนี้ ง่ายๆ แล้วก็มองหา เอ๊ะ น่าสนใจอายุสิบแปด หรือว่าเราเอาดี น่าสนใจนะนี่ แต่คือเราไม่ปั้นไง เราต้องการ low quality อ่ะ อันนี้ quality เท่าไหร่อันนี้สิบสองนะ quality สิบสอง ถ้าเราเอาต่ำสุด สิบเจ็ด quality สิบเอ็ดใช่ไหมต่างกันหนึ่ง ดังนั้นเป้าหมายของเราคืออายุสิบแปด แล้ว quality ประมาณ อ่า อันนี้ overall อาจจะสี่สิบ quality ต่ำกว่า เป้าหมาย เป้าหมายของเรา แต่นี่คือเราเอาเข้ามา add เพื่อน เข้ามา add เพื่อนแล้วก็ไม่ต้องสนใจ add ไปก่อน add ไปก่อนครับ add ไปก่อน add แล้วได้อะไร เดี๋ยวผมจะมาเฉลยความลับอย่างหนึ่ง การ add เพื่อนต้นเกม ก็คือ เราก็จะเจอนี่ ไม่ใช่ กดเข้ามาผิดอัน แล้วต้องมาที่ สมาพันธ์ อ่า add แล้วเราก็จะมาเจอสมาพันธ์ อ่า มีของคนไทยอันหนึ่ง โกสอง ฝีมือระดับเราเนี่ยอยู่ระดับ ต้นเกมอาจจะอยู่ประมาณ โกหนึ่งแพท ประมาณนี้ แต่ว่าทีมเราห่วยมากเลยนะ ทีมเรายังไม่ปั้นไม่อะไรเลย เราเข้าไป ให้เขาแบก เรายังมีเวลาหรือว่าเราเข้าไปก่อนดี เข้าไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้มีคนหรือเปล่า อืม เขาคุยกันไหม อ่า เพิ่งโดน เพิ่งออกไปห้าวันที่แล้ว มาดูว่าเขาเล่นหรือเปล่า มีคนไม่เล่นสองคน มีคนเล่นอยู่สี่คน มีเรา เอ่อ เข้ามาแล้วก็ทักทายมา สวัสดีครับ ขอเล่นด้วยนะ อืม เข้าแบบนี้ไปก่อน เขาน่าจะใจดี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตุกแต้มเขาสิ โอ้ เอ๊ะ แข่งไปยังวะ ศูนย์แต้มนี้ก็คือยังไม่แข่งเลยนะ อยู่ตกชั้น ตกชั้นก็น่าจะอยู่โกสาม เออ ไม่เป็นไร ก็ดีสุดในกลุ่มสมาพันธ์ที่เราจะ จะดูสมาพันธ์ไหนบ้างไหม ไทย อันนี้ น่าจะเต็มกันหมดแล้วนะ ต้องมี มีไลมอนด้วย ใช้คำว่าไทย นี่วิธี search search ทำง่ายๆเนี่ย แต่น่าจะเต็มหมดแล้ว แล้วเข้าไม่ได้ด้วย น่าจะมีว่างเลย แต่ว่า ต้อง search คำดีๆนะ Bangkok Bangkok มีไหม มีนี่น่าสนใจ Bangkok City ออกมาเลย ปั๊บ เขาจะขึ้นเลื่อนชั้นหรือว่า ตกชั้นวะ นี่อยู่ นี่ตกชั้น โกหนึ่ง ไปโกสาม เหมือนกัน ถ้าเราจะเข้ามั่วๆต้องมาดู อันนี้คือเลื่อนชั้น นี่วางไหม อันนี้ต้อง join by request อีก สมัครถึงเข้าได้ อันนี้เข้าได้เลย คนเยอรมัน เราจะไปอยู่เยอรมันได้ไหม อืม คูณสามเยอะนะ อังกฤษ ไอ้ฝรั่งเศสนะ ลองหาสักแพลตินัมดีไหมนะ ฟรานซ์ หาก่อนเดี๋ยวค่อยออก บี เค เค อืม เต็มนะ ชลบุรี เฮ้ย โน่นเต็มอะ จริงๆก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่แบบ <laughs> อ่านี่คือเราหามั่วๆไปแบบ ในพงในเพจก็มีแหละ แต่แบบ อยาก ผมอยากเปิดมาแบบ อ่าเขา ติ๊กต็อก นะ <laughs> เฮ้ยมีเว้ย มีคนตั้งชื่อแปลกๆด้วย อืม อืม อินโดนะเฉยๆการูด้า ไอ้พวกนี้เก่งไง นี่ ไหนดูสิ เข้าไปมันจะเตะเราออกมาวะ นี่การูด้า เอฟ ซี เต็ม อืม ลอง ลองชื่อทีม แมน ใช้คำว่าแมนนะ แมนยู นั่นแหละ แมนยู โอ้ ไดมอนด์ จริงเราสมัครได้นะแต่แบบ ทีมเราไม่ได้ดีขนาดนั้น ไปลอง ลิเวอร์พูลสิ เราเข้าหมดนะเราไม่สนละ <laughs> ขอให้แรงสูง สูงสักนิด นี่ตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อน ยังไม่มีเพื่อนคุยเราเข้าหมด อืม search เข้ามาอะไรดี เดทแล้วกัน เดท ใน วิธีการเข้าผับมั่วๆนะครับ ไม่เจอ ลอง ป้าป้าป้าไม่ไม่พวกนี้มันโหด ไม่มีประโยชน์ งั้นเราก็ควรเข้า leaderboard ที่ประมาณ ที่เราเล็งไว้ไหนนะ แล้วเราเข้าได้หมดนะเนี่ยถ้ามันว่างเลย เข้าหน่อยดี อ่ะของคนไทยดีไหมอันนี้ต้องสมัครอ่ะ กลัวอันตราย เรามีเวลาสองชั่วโมง ยูเครนนะ สามสาม น่าสนใจเอาอันนี้แหละ เข้าของยูเครนกัน โอเค search ปามปามขาจะเตะแล้วไหม เตะยี่สิบสามเตะยี่สิบสามชั่วโมงที่แล้ว มูรินโญ่ <laughs> ใครเตะวะ ไม่รู้เลยเนี่ย เตะก็ต้องเป็นระดับกัปตันนะครับ อืม วี สี่ สามผู้ช่วยสี่คนกัปตันเอาเตะเราได้หมดเลยนะ อ่าเขาคงไม่เตะมั้ง จะดึงพลังเขาไหม อืมมีโอกาสเขา เหลือเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง เตะแล้วได้แหละ เอ่ออาจจะไม่เตะอาจจะเตะวันอาทิตย์ เสี่ยงแล้วเสี่ยง เสี่ยงไปก่อนนะครับ ของรางวัลเป็นไงวะลืมดู เออ ของรางวัล อ่าโดนเตะจริงด้วย อืม แบงคอกใหม่ แม่งขอไอตัวเมื่อกี้ ปั๊บ แล้วก็มาดู เมื่อกี้ ยูเครนมันเตะเราใช่ไหม งั้นเราเข้าเยอรมัน โอเคเรายังเหลืออีกสองโอกาสมีของอาเจมด้วย เข้าเยอรมันกัน อืม หนึ่งชั่วโมงครึ่ง กัปตันไอเตะเราได้นะเนี่ย เราดูไปกัน อืมเราต้องทำ quest เออซื้อนักเตะซื้อ ดี เอ็ม ซี มาไหม มีไหมนะ มีแต่ เอ็ม ซี ขาย ยูสิบเก้า อืมน่าสนใจสิบเอ็ด ตัวนี้แหละ อืม หรือว่าเราต้องเริ่มที่สิบเอ็ดดี นี่มันสิบสามอ่ะ อืม เริ่มไปก่อน เราจะเก็บตัวที่ ตัว โอ สิบเอ็ดไว้นะครับ สิบสองเราจะไม่เก็บ สิบเอ็ดเราเก็บหมดเลย โอ้เก้าเฮ้ยโอ้เก้าได้ด้วยเหรอ โอ้แต่เราซื้อไม่ได้นะ มันสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อืม ในห้าตัวนี้เราเก็บไว้ได้ หาซื้อยากมากๆเลยนะ ตัว overall ต่ำๆ ได้มาตัวหนึ่ง เกษียณมา Retire next season ถ้าเราจะเอาเป๊ะๆเราก็ต้อง เอา โอเวอร์ออล สิบเอ็ด อายุสิบแปด จะเปลี่ยนให้หมดทั้งทีม สิบเอ็ด มันอายุเยอะนี่หว่าเราลืม ซื้อใหม่ดีกว่า ไม่แพงมากหรอก ซื้อใหม่หมด ตอนนี้เราต้องหา ดี เอ็ม ซี มาใช้ก่อน